ฮัลโหลสวัสดีครับสุดเลยกันนะครับเจอเลยแล้วนี้ผมก็จะมาบอกกับท่านผู้ชมก่อนนะว่าวันนี้นะครับ ผมจะต้องเชิญ ลบออกจากเพื่อนสักคนหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ ผมอะ render เครื่องนะครับเพราะว่า เพื่อนผมนะฮะมันเยอะเกินไปนะฮะผมจะเลือกสองอันนี้นะครับมีคนดูให้ผมบอกให้ลบให้เยอะที่สุดระหว่างคนนี้นะครับ High Dis Net OK อะไรเนี่ยนะฮะ ส่วน อีกคนหนึ่งชื่อว่า ไอชื่อภาษาจีนอ่ะ เนี่ยซาเชยแล้วก็ไม่ใช่ไม่เอาดีกว่าคนนี่เล่นบ่อย คนที่ชื่อว่า ขอหา ผมจะต้องเชิญใคร ลบออกจากเพื่อนสักคนนะ ชื่อว่าน้ำตาลแล้วกันฮะโอเค น้ำตาลกับเนสนะฮะผมจะใช้ Google Trend นะฮะ ก็คือว่า Google Trend นะครับ <laughs> Google Trend Google Trend ก็เริ่มตั้งแต่ ความสูสีครับก็คือ นะครับ R N E S T Nest นะครับแล้วก็ underscore นะครับ น้ำตาล นะครับ ผลสรุปว่าใครเยอะใครชนะนะครับ โอเค ระหว่างรอครับ ครับ ฮะ โอ้ เนสก็ถือว่าขาดลอยนะฮะ นะครับเดี๋ยวผมลองฮะว่ามันมีบัตร ผมจะใช้คะแนนย่อยแล้วกันฮะ10 100บวก92ก็ได้192นะฮะ บวก90บวก87บวก84 100บวก92บวก90บวก87บวก84ได้เท่าไหร่
รับทราบ วิดีโอบางส่วนอยู่นี่แล้ว
ต้องใช้ Google Translate นะฮะ 100บวก92บวก90บวก87บวก84ได้เท่าไหร่
คำตอบคือ 453
453ส่วนนี้ล่ะ100บวก89บวก87บวก87บวก84ได้เท่าไหร่
คำตอบคือ 447
400โอเค ก็ถือว่าสูสีนะฮะแต่ผมจะไม่ใช่นี่นะฮะGoogle วงล้อ ในการ โอเค ผมจะลบอันนี้ให้หมดนะฮะ ระหว่าง NEST แล้วก็ น้ำตาล ปิด ST โอเค ผมจะลบใครออกจากอันนี้นะฮะ เพิ่มโอเคติดตั้งโอเค กด ผมจะเลือกใครออกจากเป็นเพื่อนนั่นก็คือ น้ำตาลนะฮะ เพราะฉะนั้นน้ำตาลก็ต้อง ลบไปเถอะแต่ว่ามันไม่ใช่ครั้งเดียวแน่นอนนะคือผมจะต้องลบเพื่อนผมมีกี่คนวะ ขอหาชื่อน้ำตาลฮะ อ่ะน้ำตาล คนนี้ไร้ประโยชน์นะฮะโอเค เสร็จแล้วนะฮะ พาม85ไปก่อนฮะ กด เนสกับพาม85ได้ พาม85โอ้ยแต่ว่าคุณก็ไร้ประโยชน์แล้วนะฮะ โอเคขอบคุณฮะ ที่ผมจะใช้คำว่าเนสเพราะว่าเนสแม่งเป็นคนที่กวนตีนที่สุดนะครับ ผมเข้าห้อง ของคนนี้ทีไรผมต้องโดนออก จากห้องเพราะว่าน่าจะความเครียดส่วนตัว อ่ะก็จะชื่อประมาณนี้ เนสจะได้ไหมฮะ โอ้ ไอเนทเอ้ยไอเนทแม่งสู้ได้ทุกอย่างจริงๆ คนต่อไปผมจะเอาใครออกดีนะ
ตื่นตอนเช้า
นี่
ก็ได้เจอทุกวัน
เนมน่ารักอะไรแล้วกันฮะเน
เธอ ก็ไม่เคยที่จะเบื่อฉันสักที
นะครับเพื่อนมันเยอะเกินจริงๆนะฮะจนผมรับไม่ทันนะฮะ
เรายังมีกันอยู่เสมอ
S
กี่ปีแล้วที่หัวใจมีเธอ มี
มันแปลไทยตลอดเลย
แต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในใจ
name
ตั้งแต่ที่เรารู้จักกัน
อ่ะ ก็
ยิ้มให้กันทุกเช้า
ลบ ชื่อเขาชื่อเดี๋ยวจะประมาณนี้
เล่าเรื่องราวให้ฟัง
ถ้าเกิดใครอยากแอดก็แอดไปเลยนะครับแต่ตอนนี้มันก็ไร้ประโยชน์แล้ว
ก่อนใคร อยู่กับเธอแล้วมันอุ่นใจเริ่มวันใหม่ด้วยกัน
ขอร้อง
แค่มีกันอย่างนี้ทุกนาทีช่างมี
โอเค
ความหมายเป็นครอบครัวไม่เล็กไม่ใหญ่แต่มันช่างสุขใจเหลือ
โอเค วันนี้ก็ไร้ประโยชน์แล้วนะฮะ
แค่มีกันอย่างนี้ทุกนาทีช่างมีความหมายอยากบอกเธอว่ารักหมดใจเธอได้ยินไหม
โอ้โห ยอมใจเลย
รักเธอ
คนสุดท้ายของวัน